ดีเช้าวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ปิดปรับตัวลดลงในกรอบนะคะ โดย S&P 500 ก็ปรับตัวลดลงมาแตะที่ระดับ 5,070 จุดนะคะ หลังจากที่ทดสอบ New High นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ระดับ 5,100 จุด จากการเร่งขึ้นของ Nvidia นั่นเองนะคะ ที่ปรับตัวบวกกว่า 4.9% ทำให้ Market Cap ของ Nvidia ค่ะ ล่าสุดก็ใกล้กับ 2 trillion แล้วนะคะ แตะที่ระดับ 1.97 trillion ก็ถือเป็น Big Tech ที่ Market Cap ใหญ่เป็นอันดับ 3 นะคะ ของสหรัฐณปัจจุบัน ซึ่งราคาที่เร่งขึ้นค่ะทำให้เทรดเดอร์ที่short Nvidia นะคะ ก็ขาดทุนไปกว่า 3,000 ล้าน โดยมีการยืมหุ้นเพื่อ short นะคะ กว่า 18,300 ล้านดอลลาร์ค่ะ Nvidia ค่ะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 16%แล้วในปีนี้นะคะ แล้วก็กลุ่ม Big Tech ค่ะ ถือเป็น Key Driver สำคัญนะคะ ที่ทำให้ดัชนีในสหรัฐเร่งตัวขึ้นและทำ New High หรือ New Record ใหม่นะคะ โดยน้ำหนักของ Nvidia ค่ะ คิดเป็น 1 ใน 3 หรือประมาณ 33%ซึ่งถือว่ามีความกระจุกตัวค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะเป็นความปัจจัยความเสี่ยง ที่ทำให้ดัชนีในสหรัฐเกิดความผันผวนได้ค่ะ Amazon นะคะก็ถูกคำนวณรวมไปใน Dow Jones นะคะแทนที่ตัวของ Walgreens Boots Alliance นะคะซึ่งการเพิ่ม หุ้น Amazon เข้าไปในดัชนี Dow Jones นะคะทำให้นักลงทุนที่เทรดใน Dow Jones เนี่ยเข้าถึง Amazon ได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ Dow Jones เนี่ยมีการถ่วงน้ำหนักตามราคาหุ้นไม่ใช่มูลค่าของตลาดโดยรวมของแต่ละบริษัทเหมือน S&P 500 นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมี Walmart นะคะที่จะเพิ่มใน Dow Jones ด้วยนะคะ แม้ว่าจะมีการแยกหุ้นแบบ 3 ต่อ 1 และรวมถึง Uber ค่ะ ก็จะเข้ามาแทนที่ JetBlue Airways Corp นะคะ โดยมีผลในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ Goldman Sachs ค่ะเขามองว่าตลาดหุ้นสหรัฐค่ะยังคงเป็นขาขึ้นจากเม็ดเงินที่ไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงนะคะท่ามกลางเศรษฐกิจที่ยังคงแข็งแกร่งโดยเฉพาะกลุ่ม AI ที่เชื่อว่าจะขยายตัวต่อไปได้นะคะ หาก Fed ไม่มีการเลื่อนการปรับอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกออกไปจากไตรมาส 2 ค่ะ ตลาดก็เลยเพ่งเล็งนะคะ แล้วก็จับตาตัว PCE ที่จะประกาศในวันพฤหัสนี้ค่ะ ซึ่ง PCE นะคะ ถือว่ามีนัยสำคัญเพราะว่า Fed ใช้ตัว indicator ตัวนี้นะคะสำหรับแนวโน้มหรือโมเมนตัมสำหรับการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรก และตอนนี้ค่ะตลาดก็เชื่อว่า PCE จะเพิ่มมากที่สุดในรอบปีนะคะทำให้ Fed ค่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องเร่งลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ โดยทาง Morgan Stanley เขาก็ชี้ว่าหลังจากที่ตัวเลข CPI แล้วก็ PPI ค่ะ ถือว่าออกมาอย่างร้อนแรงนะคะทำให้เชื่อว่า Core PCE ค่ะ จะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นมา 0.4%ซึ่งก็มาจากฝั่ง Healthcare Service นะคะ แล้วก็กลุ่ม Service นั่นเองอื่นๆ นั่นเองนะคะ โดยหากเทียบในระยะ 3 เดือนแล้วก็ 6 เดือนค่ะ จะพบว่า PCE ค่ะ อาจจะเร่งขึ้นมากกว่า 2%นะคะ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบปี แล้วก็มากกว่า 2%ที่ Fed กำหนดไว้นะคะ หลังจากที่มีการปรับตัวลดลงกว่า2ต่ำกว่า 2%นะคะทำให้ Fed ค่ะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเร่งลดอัตราดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นนะคะ เท่ากับความเสี่ยงตอนนี้ก็อาจจะต้องประเมินว่าหาก PCE ออกมามากกว่าคาด แนวโน้มลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยจะถูก skip ออกไปมากกว่าไตรมาส 2หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าออกไปมากกว่าไตรมาส 2เนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันที่ทำให้เกิดแรงขายของตลาดหุ้นได้ค่ะ UBS Global Wealth Management นะคะเขาก็ประเมินว่าอาจจะต้องมีการกระจายพอร์ตการลงทุนนะคะที่นอกเหนือจากตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เช่นยุโรปค่ะที่ earning ก็เติบโตคล้ายๆกับกลุ่ม Magnificent Seven นะคะรวมถึงอินเดียที่เป็นตัวแทนของ Emerging Market ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ก็อาจจะให้ allocate ไปยังหุ้นที่laggard นะคะ เช่นหุ้นขนาดเล็กของสหรัฐด้วยค่ะ และหากมาดูทางเทคนิคค่ะ เราก็อาจจะพิจารณาจากปริมาณการซื้อขายนะคะ จาก ARMS Index หรือว่า Short Term Trading Index นะคะ หรือว่า TRIN นะคะ ซึ่งเปรียบเทียบจำนวนหุ้นขึ้นแล้วก็ลงนะคะ กับปริมาณการซื้อขายก็จะพบว่ามีเพียงไม่กี่บริษัทนะคะ ที่ดัน S&P 500 ให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา โดยการอ่านค่าค่ะ หากมีการต่ำกว่า 0.5% ก็จะชี้ว่านักลงทุนเนี่ยต้องการหุ้นถือหุ้นเพิ่มทำให้ปริมาณ หุ้นขาขึ้นโดยเฉลี่ยจะสูงกว่าหุ้นขาลง ในขณะที่หากการเคลื่อนไหวสูงกว่า 2.0 นะคะ ถือเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่านักลงทุนกำลังทิ้งหุ้นนั่นเองนะคะ และจากวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ การอ่านค่าอยู่ที่ประมาณระดับ 1.3 ซึ่งก็หมายถึงว่านักลงทุนยังต้องการหุ้นอยู่นั่นเองนะคะ และหุ้นก็ยังคงมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อค่ะ บราเคค่ะเขาก็เชื่อว่าการเร่งขึ้นของ Big Tech ค่ะ อาจจะทำให้เกิดฟองสบู่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มากเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวของราคาค่ะ ก็สอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานด้านรายได้นะคะ หรือว่า earning ทำให้ตลาดยังเชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐจะไปต่อแม้ว่าvaluation จะสูงแล้วก็ตามนะคะ ส่วนทาง Bank of America ค่ะ เขาประเมินว่าการเพิ่มขึ้นของ AI แล้วก็การมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจอเมริกานะคะ ว่าจะอาจจะไม่ได้เกิด hard recession เนี่ย รวมถึงการใช้นโยบายผ่อนคลายของเฟดที่จะเริ่มในปีนี้จากการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยยังคงปรับตัวในแดนบวกได้นะคะ เขาก็แนะนำให้ buy on dip โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเทคนะคะ ซึ่งปีนี้คาดว่าจะเป็นผู้ชนะของปีนะคะ หลังจากที่มีเม็ดเงินไหลเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ก็ไหลไปในตลาดหุ้นกว่า 15,000 ล้านนะคะ แล้วก็ไหลไปในตลาดบอนด์ด้วยนะคะ 15,200 ล้าน ในขณะที่มีการถือเงินสดอยู่เพียง 2,100 ล้านเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ค่ะกองทุนหุ้นสหรัฐค่ะมีเม็ดเงินไหลเข้าไปมากที่สุดในรอบ 8 สัปดาห์ที่ 12,200 ล้านดอลลาร์ ส่วนแรงขายค่ะ ก็อยู่ในตลาดหุ้นยุโรปนั่นเองนะคะ ที่มีเงินไหลออกติดต่อกันแล้วเป็นสัปดาห์ที่ 8 ค่ะ ซึ่งทาง Allianz ค่ะเขาก็มองว่าโมเมนตัมเชิงบวกของตลาดหุ้นสหรัฐยังดำเนินต่อนะคะ แม้ว่าอาจจะไปได้อีกไม่ไกลมากนะคะ แต่ปีนี้เขาก็เชื่อว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้วก็ดอกเบี้ยจะเป็นฐานที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐอยู่ในภาวะกระทิงได้ทั้งปีค่ะ ส่วนทางเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ทาง Goldman Sachs เขาก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะคะ เลื่อนจากเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนมิถุนายนค่ะ จาก minute ของเฟดนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นของกรรมการหลายท่านล่าสุดที่ผ่านมานะคะ โดยเชื่อว่า จะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีนี้ค่ะ 4 ครั้งในเดือนมิถุนายน กรกฎาคม กันยายน แล้วก็ธันวาคม และรวมถึงปีหน้าอีก 4 ครั้ง ทำให้ดอกเบี้ยยืนที่ประมาณ 3.25 ถึง 3.5% ค่ะ ส่วน bond yield นะคะก็มีการเร่งขึ้นเล็กน้อยนะคะ 10 year ยืนที่ประมาณ 4.28 จาก 4.25 นะคะ 2 year ยืนที่ 4.73 หลังจากที่บริษัทใหญ่ในสหรัฐก็มีการขายบอลออกมากว่า 172,000 ล้านนะคะในเดือนกุมภาพันธ์จากการทำ M&A หรือพูดง่ายๆคือการควบรวมแล้วก็ซื้อกิจการนั่นเองนะคะซึ่งปีนี้ค่ะก็มีดีลที่เพิ่มขึ้นกว่า 130,000 ล้านนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะบาเคเขาก็มองว่ายังเห็น demand ของการซื้อตราสารหนี้ค่อนข้างมากนะคะหรือว่าแข็งแกร่งเลยทีเดียว ส่วนทาง JP Morgan นะคะเขาก็มองว่า bond yield ปีนี้ค่ะน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ 3.8% นะคะโดยมีการปรับเพิ่มจาก 3.65% หลังจากที่คาดการณ์ว่าการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยอาจจะชะลอไป ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองนะคะส่วนทางสอดคล้องกับทาง Bank of New York Mellon นะคะที่มองว่าความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่ค่อนข้างมากนะคะจะกลายเป็น ประเด็นที่ทำให้การลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยช้าลงซึ่งก็อาจจะทำให้ตลาด bond yield ซึ่งอาจจะทำให้ bond yield เร่งตัวขึ้นมาได้ค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปค่ะปรับตัวลดลงในกรอบนะคะเอเชียก็ปรับตัวผสมผสานนะคะญี่ปุ่นยังยืนในแดนบวกได้นะคะหลังจากที่เงินเฟ้อก็ชะลอตัวต่ำกว่า 2% ในขณะที่หุ้นจีนแล้วก็ฮ่องกงค่ะปิดในแดนลบนะคะจากความกังวลเรื่องของ 11 บริษัทในจีนถูก downgrade นะคะจากความน่าเชื่อถือของ Moody ก็สะท้อนถึงความเสี่ยงเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้นะคะท่ามกลางนักลงทุนของก็รอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่จากรัฐบาลจีนนั่นเองนะคะหลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมาสีจิ้นผิงก็มีการเร่งนะคะให้เพิ่มยอดขายในด้านสินค้าใน consumption นั่นเองนะคะรวมถึงรถยนต์แล้วก็เครื่องใช้ในบ้านนะคะซึ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้ค่ะเชื่อว่าจะใช้ทั้งภาคการคลังแล้วก็การเงินนะคะโดยเฉพาะการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของจีนที่อาจจะเห็นได้ในช่วงกลางปีนี้ค่ะ ส่วนการ supply bond ของจีนนะคะก็ถือว่าลดลงกว่า 13% นะคะถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาซึ่งต่ำสุดตั้งแต่ปี 2021 ที่มูลค่า 1.08 ล้านล้านหยวนหรือประมาณ 150,000 ล้านนะคะสำหรับไตรมาสแรกนี้ก็อาจจะสะท้อนเรื่องของการควบคุมของรัฐบาลไม่ให้หนี้มากเกินไปนะคะและอย่างน้อยตอนนี้3บริษัท 3สถาบันการเงินใหญ่ในจีนนะคะก็มีการลดการ swap ดอลลาร์เป็นหยวนแล้วนะคะก็อาจจะตีความได้ว่า demand ในการซื้อพันธบัตรของจีนอาจจะชะลอตัวลงมา อย่างไรก็ตามค่ะนักเศรษฐศาสตร์เขาก็คาดว่าการประชุมใหญ่นะคะหรือว่า NPC ในเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะเห็นรัฐบาลจีนประกาศการขยาย การขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นการเร่งให้ตลาดหุ้นจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกครั้งค่ะส่วนอีกประเด็นที่ต้องติดตามก็คือการหารือระหว่างจีนกับสหรัฐนะคะเกี่ยวกับมาตรการใหม่นะคะเพื่อป้องกันเขาเรียกว่าป้องกันภาระหนี้นะคะในตลาด emerging market หรือว่าประเทศเกิดใหม่นั่นเองนะคะที่อาจจะเกิดการผิดนัดชำระหนี้ได้นะคะหลังจากที่ดอกเบี้ยเร่งขึ้นในปีที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นโครงการ เศรษฐกิจของ2ประเทศผู้นำที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีนะคะซึ่งจีนกับสหรัฐค่ะก็พยายามหารือเกี่ยวกับมาตรการนี้นะคะในการป้องกันตัวของ Sovereign Bond ที่หลายประเทศใน EM เนี่ยออกมา แล้วก็ อาจจะต้องมีความร่วมมือจาก World Bank แล้วก็ IMF ด้วยนะคะ ในการเจรจาไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุนนะคะ หรือว่าเพิ่มเงินจากธนาคารโลกสำหรับประเทศยากจนนะคะ ที่มีมูลหนี้กว่า 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ จีนก็เลยกลายเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของประเทศกำลังพัฒนานะคะ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่มีโครงการ One Belt and Road นะคะ ก็เม็ดเงินกว่าแสนล้านนะคะ ที่ให้กู้กับ 10 ชาติ ไม่ว่าจะเป็นปากีสถาน แองโกลาศรีลังกา เอธิโอเปีย เคนยา บังกลาเทศนะคะ แซมเบีย ลาว อียิปต์ แล้วก็ไนจีเรียค่ะ ซึ่งจากข้อมูลของ World Bank นะคะ เขาก็ชี้ว่า EM เนี่ยอาจจะต้องจ่ายหนี้ปีละประมาณ 443,000 ล้าน ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกได้นะคะ โดยมี 12 ประเทศกำลังพัฒนาตอนนี้ที่อยู่ในภาวะผิดนัดชำระหนี้นะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็อาจจะต้องมาดูกันอีกครั้งนะคะ ในขณะที่เดี๋ยวจะมีการประชุมของ G20 นะคะ ในวันพุธนี้นะคะ ที่เซาเปาโลที่บราซิลนั่นเองค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ ยังคงแนะนำให้ลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ก็อาจจะมีการ allocate ไปยัง หลายประเทศนะคะ ในส่วนของยุโรปบ้างหรือในเอเชียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเดียเวียดนามอินโดนีเซียนะคะ แล้วรวมถึงการเก็งกำไรระยะสั้นกับตลาดหุ้นจีน ส่วนตราสารหนี้ก็ให้ทยอยสะสมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ ซึ่งสามารถติดตามการอัปเดตการลงทุนได้ทุกเช้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube นะคะ ของทาง utrade.com by UOBK เหียนสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ